สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่องสุวิภาสูตรสร้างอาชีพกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำเบอร์เกอร์ไก่นะคะ มาค่ะ มาทำกันเลย อันนี้จะเป็นอกไก่สับนะคะ กระเทียม หอมใหญ่สับค่ะ อันนี้พริกไทยขาวนะคะ พริกไทยดำค่ะ แล้วเราก็จะคลุกเคล้า นวดนวดนวดให้เข้ากันเลยนะคะ เราจะนวดให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วเราก็จะเอาไป พักไว้ในตู้เย็นสักสามสิบนาทีนะคะเพื่อนๆ ใครจะ ดัดแปลงตามรสชาติที่เราชอบก็ได้นะ จะใส่ผงปรุงรสใส่ซอสฝาเขียว ค่ะ ก็ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะพักไว้นะคะเพื่อนๆ เหนียวแล้วค่ะ มาค่ะ เราก็จะมาประกอบ เบอร์เกอร์กันนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์เกอร์ ไก่เนาะ บีบมายองเนสลงไปเลยค่ะ แล้วก็วาง ไก่ วางชีส แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบผักก็ตกแต่งได้ตามชอบเลยนะคะ ก็วางลงไป เสร็จแล้วนะคะ เบอร์เกอร์ไก่ของเราเนาะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ เห็นไหมคะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะ เบอร์เกอร์ไก่ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดดูเนื้อในกันเนาะ ว่าเป็นประมาณไหน มาค่ะ เรามาดูเนื้อในเบอร์เกอร์กันนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ หน้าประมาณนี้นะคะข้างใน ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ เบอร์เกอร์ไก่ของเรา ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
รังนกแท้คุณภาพที่คัดสรรแล้ว รังนกดอกบัวคู่เนื้อเยอะ รังนกไทย ยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน